สวัสดีครับเดี๋ยวพามาดูพี่หยาดฝนเล่นน้ำนะครับผม น้ำมาเยอะแล้ว ดูครับหลากเลยครับ <laughs> ถูกใจเขาเลยคราวนี้
ลงไปลงไป
มีน้ำเล่นแล้ว
ถอยไปถอย ถอยไป
เห็นหมา
เฮ้ยถอยไป
เห็นหมาเล่น เออ
ถอยนะลง ถอยไปเฮ้ย นี่ไปเฮ้ย
มวนเขาแล้วไปเลย
รับลงนี่รับลง รับลง ไปรับลง นอนลงนี่ นอนลงนี่นอนลงนอนลง
อายกล้องนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเออ
นอนลงนี่
จ่ายเลย
ถอยนอนลง ถอยไปนอนลงนอนลง นอนลงนี่ นอนลงนี่นอนลง นอนลง
มัน เอายังไงพอหรือยัง พอแล้ว <laughs> เป็นสนุกเชียว ไปเข้าที่